ลงต่อ ให้เราใช้ เราได้ตาขาว พอเราได้ตาขาวมาแล้วปั๊บ ใส่สีให้ดวงตาเลย เราจะมาใส่สีดวงตากัน สมมุติว่าใช้ดวงตาสีฟ้าละกัน เราก็จะใส่สีฟ้าลงไป ปาดออก ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นตาเฉยๆใช่ไหม ถ้าเราอยากให้มาตามันดูเหมือนคนมากขึ้น ให้เอาเราใช้สี มี2วิธีคือสีดำกับสีน้ำเงินเข้ม ให้สีเข้มกว่าสีตาเบส ลองใช้สีน้ำเงินเข้มกันก่อน ก็จะเป็นอย่างนี้ เราเริ่มรู้สึกว่าตามันดูมีชีวิตมากขึ้นใช่ไหม แล้วเราลองใส่สีดำลงไปอีก เสร็จปั๊บ ให้ใช้เครื่องมือ แล้วแต่ว่าจะเลือกยังไง Dodge to Burn to ก็ได้ หรือว่าจะใช้รูปนิ้วเขี่ย เกลี่ยสีไว้ เกลี่ยสีให้สีดำกับสีน้ำเงินเข้มเนี่ย มันออกเป็นไล่โทนกัน เริ่มมองเห็นภาพ ไม่ต้องเกลี่ยยาวมาก เกลี่ยให้มันพอหอมปากหอมคอ ให้มันพอเบลอให้เฉยๆ ต่อไป ให้ สร้าง layer เหนือเส้นไว้ 1 layer ปึ๊บ ให้เราเอาสีขาวมา ใช้บัตรธรรมดาเหมือนกัน ปรับใหญ่ขึ้นหน่อย แล้วก็ จิ้มมันลงไป จิ้มแค่นี้ แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหน จิ้มบน จิ้มกลาง จิ้มล่าง ได้หมดนะครับ แล้วแต่สไตล์ แล้วที่ผมบอกว่าพลิกแพลงที่อยู่ในบอร์ดนะมันคืออะไร มันก็คืออย่างนี้ ใช้สีขาวเหมือนเดิม ปรับบัตรให้เล็กลงนะครับ ปาดอย่างนี้บ้าง ตวัดอย่างนี้ ตวัดอย่างนี้บ้าง เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็จุด จุด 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 เห็นไหม เริ่มดูเป็นลูกตาขึ้น ลองเอาไปใช้กันดูอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง ลูกตาที่ มีสีอ่อนกว่าปกติใช่ไหมอันนี้เราต้องใช้ สีตาที่เข้มก่อน layer สีตาอยู่ไหน อยู่นี่ สีเล็ก ปั๊บ แล้วเราก็ step เดิมนะครับเลือกสีที่อ่อนกว่า สร้าง layer ไว้ใต้ไอแววตานะไม่งั้นสีมันจะทับกันแล้วก็ สีที่อ่อนกว่าสีฟ้าน้ำเงินเข้ม สีอะไรก็ได้จะเขียวเหลืองแดง เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหม ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้าง หรือ ถ้าคุณชอบดูมาโยชิกิปุ๊บลูกตามันจะเป็นอย่างนี้ ลบออกอีกแล้ว ปึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ ได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบ ถ้าอยากให้ดูอ่อนลงรู้สึกว่ามันตัดเกินไปปรับ opacity ให้สีมันอ่อนลงหรือว่าปรับความเข้ม layer นั่นแหละ เนี่ย หรือ ทำไมในอนิเมะบางเรื่องทำไมแววตามันดูมีสีอยู่ตรงขอบๆนะครับอีแววตาคืออันเนี้ยที่ผมเปิดปิดอยู่ ง่ายๆครับ ให้ double click ที่ layer อย่าไปคลิกที่ตัวอักษรนะคลิกตรงชั้นของมันมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้คลิกที่ outer glow ปุ๊บ เลือกสีที่คุณชอบ สมมุติว่าสีแดง บ้าเลือด ปุ๊บ เลื่อนออกมา ปรับ Spread and Size เอาตามชอบ เห็นไหม ดวงตาคุณก็จะมีแสงมากขึ้น เหมือนเดิม อยากปรับสีเลือกเอา จิ้มสีที่คุณชอบ ไม่ใช่ใช้กับเป็นตรง Hue and Saturation นะ ให้ใช้กับตรง Outer Glow ของ Layer Photoshop มีลูกเล่นมากกว่าที่คุณคิดนะครับ ตอนนี้บทลงสีตาก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าคุณ ลองทำดูมันก็ไม่ยาก สนุกซะอีก ขอบคุณครับ